อ่ะ อ่ะ เจอคลิปต่อจากคลิปที่แล้วครับ พอวันนี้ก็ไถทั้งวันแหละครับ นี่ครับ สามผานมันก็จะหนักหน่อยนิดนึงนะครับมันไม่เหมือนผานเดียวหรือสองผานอะไรอย่างนั้นครับ โอ้ข้างล่างนี่มีแต่ มีแต่รากใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ก็ไม่เหมือนทางนู้นครับฝั่งนู้น รากจะ เล็กไถง่ายครับ ฝั่งนี้รากใหญ่ครับนี่เห็นไหมครับนี่ เด้งอย่างนี้แหละทั้งวันนะครับ ตกตอนเย็น ก็ เสียเส้นเลยครับ ผมว่าจะชนต้นไม้เข้าจนได้นะเนี่ยครับ โอ้ยดูรากครับเนี่ย โอ้ ในบ้านผมเขาว่าผมบ้านะครับนี่ รถไถเดินตามทำสามผาน มีหนำซ้ำเอาไปตอนไถนาไปลากคนอีกครับ สามผานไม่พอลากคนด้วย เอาแล้วไง โอ้ หยิบเลย โอ้เห็นไหมครับ เป็นราก ก็มันตัดขาดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ตัดขาดเลยครับ นี่ครับก็เป็นราก แต่ก็ เอ้า อะไรล่ะ เอ้า จะไปยังไงล่ะ เอ้า ทำไมไม่สังเกตเห็นต้นนี้ครับ ตรงรถพอดี <laughs> แล้วจะไปยังไงล่ะครับนี่ ตรงนี้ น่าจะเป็นไอ้ยูคาตัวนี้ครับนี่ นี่ครับยูคา ต้นนี้ครับเม็ดมันหล่นลงมา แต่ที่จริงตอนปลูกมันไม่มีนะครับนี่ แต่มันขึ้นนานแล้วเหรอครับ เอ้านึกว่ารถจะไปได้ไปไม่ได้ครับลืมมอง เอาไงล่ะครับ เอา หลบออกตรงนี้ไม่ต้องไถ แล้วก็ร่องนี้ไม่ต้องไถ เดี๋ยวจะไปร่องนี้เลยครับ ไปร่องนี้แล้ววนไปนู่นเลยครับ แล้วก็มาร่องนี้ ไปร่องนี้ ไปครับ เหมือนมันจะหงายท้องอยู่เรื่อยครับเหมือนจะคว่ำอยู่เรื่อย เด้ง ไถรอบต้นไม้ครับไถรอบต้นไม้ใหญ่ โอ้ดูเสียงลากลากมันขาดครับ โอ้ดูลากครับ เดี๋ยว เกี่ยวข้าวออกเดี๋ยวจะให้ดูจนเบื่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะไถนามันทุกวันเลยครับ เออควบควบควบ โอ้ โอเคครับทุกคน ก็ เดี๋ยว ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ อ่ะ ก็จะไถทั้งวันแล้วครับวันนี้เพิ่งได้แค่สี่ร่องเลยครับนี่ นี่ครับ ดู สังเกตดูไฟหน้าครับนี่ ไม่ต้องถามว่าโดนอะไรครับ ต้นไม้ <laughs> อ่าครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ